กลับมาในเบรกที่ 2 ตรงนี้กับพี่เชาชาวลิตย่อมดอนผู้ดำเนินรายการ เรื่องราวของแรงใจแรงกาย ให้มีพลังก้าวไปข้างหน้า ในเบรกที่ 2 เรามากันที่บ้านเอื้ออาทรบางฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ เป็นพื้นที่ของภาครัฐสร้างบ้านให้กับประชาชนได้เช่าซื้อเป็นที่พักอาศัย ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นโครงการใหญ่ มีการจัดระบบตามข้อบังคับของหมู่บ้าน มีสนามกีฬาเป็นสวัสดิการสำหรับประชาชน
คุณผู้ชมครับทีมงานลูกหนังติดล้อและพี่เชาชาวลิตจอมดอนวันนี้มากันที่หมู่บ้านเอื้ออาทรบางฉลงนะครับ ซึ่งก็เป็นอพาร์ตเมนต์เป็นแฟลตของประชาชนที่เป็นของภาครัฐนะครับ ที่เปิดโอกาสให้ประชาชนได้เช่าอาศัยอยู่นะครับ ในขณะเดียวกันครับก็มีสนามฟุตบอลครับที่อยู่ตรงในหมู่บ้านนะครับ เป็นสนามฟุตบอลขนาด 11 คน ภายหลังที่ฝนตกหนักครับก่อนหน้านั้นทำให้หญ้าขึ้นสูงนะครับ ตอนนี้ก็ตัดหญ้าเป็นที่เรียบร้อยก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นสนามขนาด 9 คนนะครับ ซึ่งทางด้านกลุ่มนครราชสีมาพลัดถิ่นนะครับ ก็จะใช้สนามนี้จัดการแข่งขันเป็นฟุตบอลแมตช์พิเศษนะครับ หาเงินเพื่อที่จะซื้ออุปกรณ์กีฬานะครับนำไปให้กับน้องๆ โรงเรียนบ้านโนนทองอำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ดังนั้นภารกิจของพี่เชาและทีมงานครับก็จะมาตามบรรยากาศนะครับแต่ละทีม
ชาวบางฉลงทุ่มมา หมายเลข9 แทงหมายเลข 14 มาตรงกลางหมายเลข 4 แทง
ที่ร่วมกิจกรรมการกุศลครั้งนี้ เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศนะครับซึ่งเป็นฟุตบอล
ใส่บอลมาทางขวา หมายเลข5 ได้บอลเปิดมาตรงกลาง
ในรุ่น 40 45 50 ปีนะครับเล่นกันฝ่ายละ
ลูกนี้ว่ายังไง
9 คนนะครับมีทั้งหมด
รับบอลไม่ได้
6 ทีมไปติดตามกันครับ
ดีที่ตรงกลาง หมายเลข19ของเหลี่ยมแล้ว ยังไงเปิดมา
มาในนามของคุณเอกนะคะ มูลนิธิจราจรค่ะ ก็ได้สนับสนุนนักกีฬานะคะ ในเรื่องของถ้วยรางวัลแล้วก็
อุปกรณ์กีฬา
อุปกรณ์กีฬานะคะ ค่ะ
ค่ะ ส่วนดิฉันค่ะ ธนัชพันธ์ฝาพิมายมาดามติ๋มนะคะ อดีตเป็นผู้จัดการทีมลูกอีสานค่ะ วันนี้มาในนามของดร.ไพศาลสงแก้ว ซึ่งท่านก็ให้การสนับสนุนเรื่องอุปกรณ์กีฬาและก็ถ้วยรางวัล ก็ขอขอบคุณทีมต่างๆนะคะ ที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ค่ะ หาทุนทรัพย์ร่วมกันค่ะ เพื่อที่จะไปสนับสนุนเด็กๆทางโคราชค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เป็นตัวแทนของดร.ไพศาลสงแก้วและมูลนิธิจราจรได้มาเป็นประธานปิดการแข่งขันและมอบถ้วยรางวัลให้กับทีมลำดับต่างๆซึ่งโครงการฟุตบอลการกุศลครั้งนี้จัดโดยชมรมกีฬาฟุตบอลชาวนครราชสีมาพลัดถิ่นเพื่อสมทบเงินซื้ออุปกรณ์กีฬาไปมอบให้กับเด็กๆนักเรียนอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมา
รุ่น 40 นะครับ ขอแจ้งนะครับ 40 ลงได้ 2 คนนะครับ 45 3 คน 53 คนนะครับ แล้วก็ผู้รักษาประตู 40 อัพนะครับอันนี้
เกิดที่บ้านนนทองอำเภอห้วยแถลงครับก็คือเป็นศิษย์เก่าเคยเป็นนักกีฬาของโรงเรียนของเราครับมีความคิดกับเพื่อนรุ่นประถมถ้าจัดก็เลยจัดให้มันสมควรไปเลยเพราะว่าน่าจะเป็นครั้งแรกที่ไปรายการนี้ครับน่าจะเป็นผมคนแรกที่จัดไปแจกอุปกรณ์การกีฬาให้เด็กสถานที่แข่งขันเป็นโรงเรียนบ้านนนทอง อำเภอห้วยแถลงครับ
ก็เป็นวันที่
เป็นวันที่ 29เป็นตรงกับวันเสาร์ครับ
จะมีใครไปบ้างครับจากส่วนกลาง
ก็ของเราน่าจะเป็นในส่วนหนึ่งก็จะมีโคราชพลัดถิ่น ก็จะไปในส่วนหนึ่ง แล้วก็เรียนเชิญครับถ้าใครที่รู้ข่าวรู้อะไรก็เรียนเชิญไปครับชิงน่าจะเป็นถ้วยของผู้ว่าจังหวัดโคราชมีบอลแข่ง6ทีมครับ
โคราชพลัดถิ่นพวกเราเป็นเจ้าภาพอยู่แล้วเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ทางโรงเรียนบ้านโนนทอง
ครับก็มี
ลูกหนังติดล้อสปอร์ต TV
ครับผมใช่ครับ
4 ทีมรวมครูห้วยแถลง 5 ทีมบ้านหนองกระทิงเนาะแล้วก็ 6 จะเป็นทีมผู้ปกครอง เพื่อจะเอานำเงินส่วนที่เหลือเนี่ยไปซื้ออุปกรณ์กีฬามอบไปกับทางโรงเรียน ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทีมทุกทีมที่วันนี้มาร่วมเตะฟุตบอลการกุศลทุกคนมีความสุขกันเรามาเตะบอลออกกำลังกายมีเพื่อนมีมิตรแล้วก็ได้ทำบุญด้วยนะครับต้องขอขอบคุณทุกทีมนะครับที่มาร่วมในวันนี้
ครับผม
ขอบคุณครับ
เป็นบทสัมภาษณ์ของคณะกรรมการจัดการแข่งขันฟุตบอลแมตช์พิเศษการกุศลที่มี 6 ทีมร่วมการแข่งขันมีค่าสมัครร่วมการทำบุญครั้งนี้ซึ่งทุกทีมก็ยินดีได้ร่วมเตะร่วมบริจาคและทำบุญเป็นสายทาน
ยินดีมากที่ได้มาร่วมรายการ ฟุตบอลรายการการกุศลเป็นรายการผ้าป่าสามัคคีหาเงินซื้ออุปกรณ์ให้กับโรงเรียนบ้านโนนทองตำบลพลับพลาอำเภอ ห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้ทีม AC เพื่อนสุภาพนำทีมโดยมาดามจิ๋มแล้วก็พี่สุภาพ ได้รับเกียรติจาก ลูกหนังติดล้อนะครับให้มาร่วมการแข่งขันในครั้งนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งทีม AC เพื่อนสุภาพเนี่ยยินดีไปทุกงานนะครับไม่ว่ารายการการกุศลของลูกหนังติดล้อหรือท่านอื่นที่จะเชิญมาเรายินดีที่จะไปร่วม ทุกครั้งนะครับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณทีมงานลูกหนังติดล้อนะครับ ที่ให้เกียรติเชิญทีมงาน AC เพื่อนสุภาพได้มาร่วมการแข่งขันสวัสดีครับ
มีความยินดีมากครับสำหรับทัวร์นาเมนต์ดีๆอย่างนี้นะครับการกุศลไปอำเภอห้วยแถลงโคราชนะครับผมก็หนึ่งในคนโคราชเหมือนกันครับเลยมีความยินดีในนามทีมขุนพลลูกอีสานใต้นะครับ มีการกุศลที่ไหนเรียนเชิญได้นะครับ ยินดีให้ความร่วมมือ ทุกอย่างครับ เดี๋ยวให้ผู้ช่วยโค้ชผม <laughs> คุยไม่ค่อยเก่งผมครับ
อันนี้ครับเป็นตัวแทนจาก จังหวัดศรีสะเกษนะครับอันนี้ก็รวมกลุ่มกันนะครับเป็นกลุ่มใหม่นะครับเป็นชมรม ลูกอีสานใต้นะครับเพิ่งรวมกลุ่มกันนะครับถ้ามีกิจกรรมดีๆ แนะนำเสนอน้องใหม่ฝากน้องใหม่ด้วยนะครับ
ขอขอบคุณนะครับเพจลูกหนังติดล้อนะครับของพี่เชานะครับที่มีการประชาสัมพันธ์นะครับว่าจะมีการจัดแข่งบอลการกุศลนะครับในครั้งนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ทีมงานคนจัด นะครับผมพี่น้อยนะครับก็ ทางเราก็รู้สึกมีความรู้สึกว่ามีความสนุกครับมีความเป็นกันเองแต่ละทีมที่มาเล่นด้วยกันวันนี้เล่นด้วยน้ำใจนักกีฬานะครับหนักนิดเบาหน่อยก็ขอโทษกันนะอาจจะมีกระทบกระทั่งไปนะครับทีมเราก็ขออภัยด้วยนะครับก็ฝากทีมทีมจีนแม็กไว้ด้วยนะครับเป็นทีมอาวุโส 40 45 50 นะครับในทีมก็มีอายุคละกันก็ถ้ามีรายการไหนใครจะชวนก็ติดต่อได้
ผมนายอานัทอัตฤทธิ์นะครับ ก็เป็นตัวแทนหลีกเช้าบางฉลง มีความรู้สึกปลื้มปิติยินดีมากครับที่มีการจัดกิจกรรมที่ดีๆให้ กับชุมชนและก็พี่ๆน้องๆที่ได้มาร่วมกิจกรรมนะครับก็ขอขอบคุณมากครับ
หลังจากไม่ประสบความสำเร็จในการแข่งขันเนาะและก็จะขอนั่งเป็นกำลังใจให้เพื่อนที่เข้ารอบไปแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเดินทางกลับแล้ววันที่ 9 พฤศจิกายนเราจะกลับมาใหม่นะครับ พร้อมกับทีมงาน AC เพื่อนสุภาพ หวังว่าเราจะได้เห็นสนามที่สวยๆนะครับสนามหมู่บ้านเอื้ออาทรบางฉลงแล้วเราต้องขอขอบคุณ ทีมงานลูกหนังติดล้อโดยท่านชวลิตย่อมดอน มาดามจิ๋มและพี่สุภาพของเรานะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตนะครับที่ขอนั่งชมให้กำลังใจ เพื่อนที่เข้ารอบไปก่อนแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเดินทางกลับวันที่ 9 เจอกันใหม่สวัสดีครับผม
กลุ่มทีมฟุตบอลที่เดินทางมาจากพระราม 3ร่วมเตะฟุตบอลแมตช์พิเศษการกุศลที่อำเภอบางพลีก่อนที่จะกลับบ้านแบบมือเปล่าแต่ทุกคนก็เข้าใจและดีใจที่ได้แลกเปลี่ยนทางชั้นเชิงการกีฬา ในช่วงหน้าเราจะไปติดตามการแข่งขันฟุตบอลระดับเยาวชนและพิธีเปิดสนามอบต.ในคลองบางปรากฏ
เราเตะแบบพบกันหมด 12 ทีม แหล่งรวมของพ่อแม่ที่มีลูกชอบกีฬาเหมือนกัน แล้วก็จะมาสนุกด้วยกัน